สวัสดีครับท่านผู้ชมเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 เกิดเพลิงไหม้บ้านนางทวีกุลบุญมา ชาวบ้านบ้านนาหินกองหมู่ที่ 8 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คน สาเหตุก็เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งครอบครัวนี้ก็มีฐานะยากจนรับจ้างทั่วไปในเบื้องต้นทางกาชาดจังหวัดมุกดาหาร ก็ได้มามอบสิ่งของบรรเทาทุกข์บางส่วน แล้วก็ผมก็ได้นำเงินที่เล่นดนตรีเปิดหมวกที่ตลาดนัด แล้วก็ได้มาเล่นดนตรีเปิดหมวกที่บ้านผู้ประสบภัย แล้วก็ชาวบ้านบ้านนาหินกอง แล้วก็บ้านใกล้เคียงก็ได้มาช่วยกันเพิ่มเติมอีก แล้วก็ได้มอบเงินให้กับผู้ที่ประสบภัยไฟไหม้ได้ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น ถ้าท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือทางครอบครัวนี้ก็สามารถที่จะโอนเงินเข้าบัญชีตามหมายเลขที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ หรือจะประสานติดต่อไปยังผู้ใหญ่บ้านตามหมายเลขที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ พระท่านได้กล่าวไว้ว่า ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากได้บุญมากกว่าสร้างโบสถ์ 10 หลัง แล้วก็ทางผู้ประสบภัยทั้ง 4 คนก็ได้อาศัยบ้านญาติอยู่ในช่วงนี้ ก็มาฟังคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดไฟไหม้ไปชมกันเลยครับ
เมื่อวันที่ 25 เวลา 17 นาฬิกาได้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรเพลิงไหม้บ้านเลขที่ 126 หมู่ที่ 8 ตำบลกกตูมเป็นบ้านนางทวี กุลมา อายุ 60 ปี ได้สมาชิกอยู่อาศัยจำนวน 4 คนนะครับ วันนี้ก็ได้เรียกรถดับเพลิงนะครับ ประจำตำบลกกตูมเทศบาลตำบลกกตูมมาช่วยเหลือดับไฟ ฉะนั้นนะครับ เมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ไฟก็สงบนะครับ ได้เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับกู้ภัยเทศบาลตำบลกกตูมกับชาวบ้านและอาสาสมัครในหมู่บ้านนะครับ อสม.กรรมการหมู่บ้านและพี่น้องประชาชนได้ร่วมแรงใจกันมาดับเพลิงไหม้ในวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ต่อมานะครับ ได้ตั้งศูนย์นะครับ รับบริจาคจากพี่น้องและหน่วยงานราชการในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ และเจ้าหน้าที่พื้นที่ข้างเคียง ได้รับสนับสนุนจาก พมจ. จังหวัดมุกดาหาร และเทศบาลตำบลกกตูม ได้มาประมาณการเกี่ยวกับการก่อสร้างของบ้านของนางทวี กุลบุญมา ได้เกิดไฟไหม้เสาบ้านนะครับ จำนวน 15 ต้น ความสูงนะครับ บ้านชั้นเดียว ความสูงประมาณ 5 เมตร ทางเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องกับทางอำเภอ ทางเทศบาลก็ได้ออกมาช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว บัดนี้นะครับ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านและผู้นำชุมชน พ่อบ้านแม่บ้านได้พากันนะครับ มารื้อถอนนะครับ รื้อถอนที่บ้านนะครับ ไฟไหม้ในวันนี้นะครับ วันที่ 29 นะครับ ธันวาคม ก็ขอแรงนะครับ พ่อบ้านแม่บ้านและเจ้าหน้าที่นะครับ ของในหมู่บ้านนะครับ กับมีจิตอาสา คณะกรรมการผู้นำชุมชน และ อสม. ได้ร่วมแรงใจกันมารื้อถอนของบ้านไฟไหม้ในวันนี้นะครับ ก็ได้แล้วเสร็จประมาณเวลานะครับ ประมาณ 17 นาฬิกาประมาณนี้นะครับ นี่ก็ขอขอบคุณพี่น้องทางบ้านนาหินกองและบ้านข้างเคียงนะครับ ที่เห็นความสำคัญของผู้ที่เดือดร้อนนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ได้เกิดเพลิงไหม้นะครับของบ้านนะครับ ก็ได้อาศัยอยู่บ้านของยายนะครับ เพื่อนะครับ เพื่อซ่อมแซมเสร็จก็จะได้กลับมาอยู่อีกนะครับ นี่ก็รองบประมาณนะครับ จากเจ้าหน้าที่นะครับ มาช่วยเหลือเพื่อก่อสร้างบ้านใหม่นะครับ อันนี้ก็รายงานเบื้องต้นนะครับ